เล่าขานกันไปว่าหากต้องการกัลยาณมิตรต้องมาที่วัดนี้ และยังร่ำลือกันไปอีกว่าถ้าต้องการมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็ต้องมาเคาะระฆังที่วัดนี้เช่นกัน เพราะวัดนี้มีระฆังใบใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากระฆังใบใหญ่แล้ว วัดนี้ยังมีหลวงพ่อองค์ใหญ่มากถึงมากที่สุด วัดนี้สร้างโดยคหบดีผู้มั่งคั่งมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์วัดนี้รัชกาลที่3ช่วยสร้างอย่างเต็มกำลัง วัดนี้ลักษณะของภูมิสถาปัตย์ดีเยี่ยมคือหน้าน้ำหลังเขา เขาในที่นี้คือพระวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ใหญ่นั่นเอง วัดนี้เต็มไปด้วยแรงศรัทธาของชาวจีนจากโพ้นทะเลที่ทุกปีในช่วงตรุษจีนจะคลาคล่ำไปด้วยคนจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ต่างก็มากราบขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่ในพระวิหารที่มีนามว่าซัมเปากง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องแล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่า และหากจะเล่ากันในวันนี้ก็เป็นตอนที่ 1048 หลวงพ่อซัมเปากง เจ้าพระยานิกรบดินทร์โตกัลยาณมิตรต้นสกุลกัลยาณมิตรว่าที่สมุหนายกได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง ซึ่งแต่เดิมเป็นหมู่บ้านที่มีภิกษุจีนพำนับอาศัยอยู่ จึงเรียกกันต่อๆมาว่าหมู่บ้านกุฎีจีน สร้างเป็นวัดขึ้นในปีพ.ศ. 2368 และน้อมเกล้าถวายเป็นพระอารามหลวง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตร และทรงสร้างพระวิหาร และพระประธานพระราชทานเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีชื่อว่าพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตด้วยมีพระประสงค์จะให้เหมือนกับกรุงเก่า คือมีพระโตอยู่นอกกำแพงเมืองอย่างเช่นวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงโดยเฉพาะในหมู่ชาวจีน เรียกชื่อแบบจีนว่าซัมเปาฮุกกงหรือซัมเปากง เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 5 วา 3 ศอกคืบ สูง 7 วา 2 ศอกคืบ 10 นิ้ว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างพระราชทานช่วยเจ้าพระยานิกรบดินทร์ เสร็จก่อพระฤกษ์เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2380 อยู่ภายใต้พระวิหารขนาดใหญ่อยู่กลางวัด อยู่ตรงกลางระหว่างพระวิหารเล็กและพระอุโบสถ พระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไล ซึ่งรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างพระราชทานเป็นหนึ่งในสองวัดของกรุงเทพมหานคร ที่มีพระประธานของพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไล อีกแห่งหนึ่งคือพระอุโบสถในวัดบางขุนเทียนใน ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแสดงเรื่องราวพุทธประวัติและวิถีชีวิตชาวบ้าน ในสมัยรัชกาลที่3และยังมีหอพระธรรมมณเฑียรเฉลิมพระเกียรติเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่4หน้าวิหารหลวงเป็นหอระฆังที่เพิ่งสร้างใหม่เป็นที่แขวนระฆังใบใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
ที่ตั้งของวัดอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ 6 ถนนอรุณอมรินทร์
แขวงวัดกัลยาณมิตรเขตกรุงธนบุรีกรุงเทพมหานครและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ครับหลวงพ่อซำเป่ากงวัดกัลยาณมิตร